ในการนี้ ทรงสอนภาษาอังกฤษพระราชทานก่อนเสวยพระกระยาหารค่ำทุกคืน แต่มีเหตุขัดข้องไม่สามารถเป็นไปตามพระราชดำรินั้นได้ การเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปคราวนี้จึงปราศจากฝ่ายในตามเสด็จ
ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงฝากฝังให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงดำรงราชานุภาพ ทรงช่วยดูแลทุกสุขของพระราชวงศ์ฝ่ายใน รวมทั้งเจ้าจอมสดับด้วย ซึ่งพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงดำรงราชานุภาพ ได้มีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลโดยละเอียดอย่างสม่ำเสมอ
ได้รับพระราชหัตถเลขาทุกสัปดาห์ และได้รับพระราชทานของฝากจากทุกแห่งที่เสด็จประพาส ร่วม
มานอนเดียวเปลี่ยวแดแต่ลำพัง ขาดคนนั่งปฏิบัติพัดหวีเอ่ย
ขณะเดียวกันก็เกิดความรู้สึกเศร้าหมองอึดอัดขัดข้องในหัวใจ เนื่องจากไม่มีความเป็นส่วนตัว ทรงสั่งซื้อหินอ่อนชนิดเดียวกันจากเมืองคารารา เพื่อนำมาใช้ต่อเติมพระที่นั่งองค์ใหม่ ซึ่งกำลังก่อสร้างในขณะนั้นคือ พระที่นั่งอนันตสมาคม พาสยุโรปครั้งที่สองจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป นั่นคือ บทบาทของการเป็นหัวหน้าครอบครัว ที่มีความรักความผูกพัน และปรารถนาจะให้ทุกคนมีแต่ความสุข เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับจากประพาสยุโรปครั้งนั้น เจ้าจอมสดับได้มีโอกาสออกไปรับเสด็จ พร้อมฝ่ายในที่ปีนัง เมื่อพฤศจิกายนพุทธศักราช พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถ ช่วยดูแลเรื่องฝากเครื่องเพชรไว้กับธนาคาร เพื่อให้เช่าเป็นหลักทรัพย์เลี้ยงชีพได้ในภายภาคหน้า